สวัสดีครับ สวัสดีอยู่กับผมช่อง YouTube พี่บ่าวก็อตหกล้อซิ่งครับผม วันนี้นี่ครับ ปลายทางหนองจอกครับ นี่ครับท่อขนาด 200 มิลท่อประปาครับผม ไปหนองจอกนะครับ นี่ครับ วันนี้ไปลุยบ่อขยะมาโอ้โหเละตุ้มเป๊ะมากเลยเพิ่งล้างเสร็จเมื่อกี้เนี่ยนี่ครับ ไปหนองจอกครับผม ท่อก็จะประมาณนี้นะครับ ความใหญ่ครับผม นี่ครับ วันนี้รถก็อยู่ประมาณ 2-3 คันครับผม แต่ที่เหลือก็มีแต่เทรลเลอร์ครับผมวันนี้ รถที่ออกไป
No, si ครับ
ยายโตบุรีรัมย์โบปินา นี่ครับ ส่วนรถที่อยู่ก็จะมีเจ้ายักษ์เขียวครับผม ทีมงานหัวเขียว นี่เจ้าสุดหล่อ10 ล้อแคะแทนเตี้ยก็เพิ่งไปเปลี่ยนเพาบุกี้มานะครับ จะให้ดูครับผม หมดไปหมื่นกว่าครับผม นี่ครับ เปลี่ยนแท่นเพาบุกี้แตกครับผม หักทั้งดุนครับ คันนี้จะเป็นเพาเดียวนะครับ10 ล้อแคะคันนี้ คันของพี่แดงเขาขับครับผม นี่ครับ FC บ่าวก็อตอยู่แล้วครับผม คันนี้ VIP ครับ ขอ VIP เท่านั้นไม่ขอ number ครับผม คันนี้ รู้สึกก็จะเปลี่ยนเพาบุกี้มาสองข้างเลยนะครับ แต่ยางเงาเงา ยางเงามากเลย ยางเก้า ยางเก้าครับผม อันนี้ก็ยาง8 825 R จับสับกันมั่วตัวไปหมดครับผม นี่ครับ เจ้า10 ล้อแคะคันนี้รอครับ รถบริษัทรอครับ โอเคครับจะพาไปชมรถกระบะไปโคราช เฮ้เดี๋ยวเวียนดูเครื่องคันนี้ก่อน เป็นไรเนาะยกหัวเนี่ย ฮะ ยกหัวเป็นอะไรเนาะอีซู26ครับผม เครื่องก็จะเป็น26นะครับ เครื่องก็เอาออกมาจากคันนี้แหละครับ แปลงไทยประดิษฐ์ครับผม ไทยประดิษฐ์ เครื่องใหญ่ๆ เครื่องแรงๆครับผม ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดครับผม ดูแปลงยื่นออกมาจนท้ายยันเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ครับ ฮะ พี่ อย่าเลย
ไปไหนก็ไปไหนพรุ่งนี้ไปไหน
ไปหนองจอก อย่าเพิ่งอยากขับคันผมเลย
อะไรวะน้องโจอะ
ก็ไปหนองจอกไง เขตหนองจอกนี่ครับ
น้องโจอยู่ไหน ไม่รู้จักจริงเลย
หนองจอกอยู่ก็อยู่สุวินทวงศ์หนองจอกไง ส่วนวันนี้ที่เทรลเลอร์3คันเราก็อยู่หมดทุกคันนะครับ นี่ครับ ไม่มีงานครับผม เราจะไปดูกระบะสายโหดกันครับผม ปลายทางโคราช นี่ครับ สายโหดครับ โหดจริงๆครับผม ท่อ200เหมือนของผมแล้วครับ แต่ทำตัวค้ำอย่างดีครับผม เห็นไหมครับ ค้ำกันกระแทกเวลาวิ่งไป ไม่มีหักครับผม ตัวแท่นค้ำ แท่นค้ำ นี่ครับ ไปโคราชกี่โมงไหมเนาะ นี่ครับ 2มัด 3มัด ครับผม กระบะบริษัทเขาโหด เราก็โหดๆก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับผม มีหัวหน้าแอดมินครับ ตัวร้าย ก็มาดีครับ ไปทั่วทิศมิตรทั่วไทย รถพนักงานบริษัทเราก็เยอะครับผม มีแทบทุกคนครับผม ครับผม ใครคลิปนี้ก็อาจจะสั้นๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรถ่ายให้ดูเลยวันนี้ ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศที่บริษัทให้ชมกันครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม